มาเร็วสาวน้อยแก้มแหม่มมาเข้ามา
จิ้งจกไปยัง
เข้ามาค่ะ ใช่เหรอ
หน้าเบอร์ก็จะปีแต่ว่าจะปีไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ย เขาไปเขาเขาไปอย่างนี้
มีเหรอ เห็นเหรอ
หน้าแบบนี้
เอ้า
อ๋อ
พี่ฟ้าก็พยายามว่าเออไม่มีแล้วนะเธอ เธอออกไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วละมั้งปิดได้แล้วมั้ง
ไอวาหนูเข้ามาลูก เดี๋ยวป้านุช
โอ้ซองอ่างเปาเจ็ดสิบซองคุณชื่อหวานอะไรเนี่ยโอ้โหเก้าสิบเอ็ดซองเก้าสิบสามเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยสิบโอ้กล้วยส้มบานาน่ากล้วยส้ม
พี่นุชพี่นุชเอาไอวาเข้ามา
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเอ็ดร้อยสามหกร้อยสามแปดร้อยสี่สิบร้อยสี่สามร้อยสี่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสี่ร้อยห้าเจ็ดร้อยห้าหกร้อยหกสิบ
เหมือนเชียร์มวย
อะไรวะร้อยหกแปดร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสี่ร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดหนึ่ง
โอ้โห
เชียร์เชียร์เชียร์
โอ้ร้อยเก้าแปดสองร้อยสองร้อยแปดสองร้อยสิบ
เร็ว
โอ้โหเอาเร็ว
ตรงไอ้นี่นี่ตรงเงิน
โอ้สองร้อยยี่สิบเก้าสองร้อยสามหก
ตรงเงิน โอ้โห
สองร้อยสี่สิบ
ไอวา
โอ้ย ไปไป
สองร้อยห้าสิบแล้วสองร้อยหกสิบ
สู้สู้ไอวาสู้สู้อะไรเท่าไหร่ครับเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบแล้วโอ้ยสองร้อยเก้าสิบแล้วโอ้ยปลาปลาวานสามร้อยไปแล้วโอ้โหปลาวานมาแล้วเมื่อกี้
โอ้
จิ้งจกออกไปยัง
อะไร
ออกไปแล้วครับ
นะ
ไปทำอะไรมัน
แล้วมันก็มา
ตกลงอยู่ข้างในบ้าน
ประตูหนีบนิ้ว
เอา
เอ้า
เอ้า
ใคร
พี่ฟ้า
โถ่เอ้
โถ
ย
กลัวกลัวประตูหนีบจิ้งจก
กลัวจิ้งจกโดนถีบแต่โดนนิ้วตัวเองอะนะ
โอ้นี่ C คุณ ซี เอส คุณ ซี เอส สองร้อยสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบหกสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบสองร้อยสามเจ็ด
เอ้ย
สองร้อยสี่สิบแล้วสองร้อยห้าสิบแล้วสองร้อยหกสิบแล้วอ่านไม่ทันสองร้อยเจ็ดสิบ
อันยา
สองร้อยแปดสิบสี่เหมียวทองคำมาแล้วโอ้สามร้อยเข้าไปแล
เย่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 
้ว โอ้คุณโอมคุณโอมร้อยหกสิบโอ้โหคุณ ซี เอส นี่ยังสามสามร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบเอ็ดต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยสามร้อยหกสิบ
โอ้ ย
สามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดเก้าสามร้อยแปดสี่โหสามร้อยเก้าสิบแล้วอ่าหยุดซะแล้ว
นี่ดู
คุณโมมาสี่สิบสี่สามสี่ห้า
ข้างในอ่ะ
อะไรโอ้ยมีหมวกมีหมวกอะใส่หมวกเลยใส่หมวกใส่หมวก
อะไร
อ่ะมามีอะไรอีก
เอ๊ะเราอะ
สิบเก้า
พี่ทีเล่น
อีแปดเอามาพ่อพ่ออย่าพูดตัวเลขค่ะพ่อพ่ออย่าพูดตัวเลขไลฟ์จะปิวอ๋อห้ามห้ามพูดเหรอห้ามพูดตัวเลขนะคะ
พี่เล่นอะไร
เขาพูดอะไรอ่ะ
ถ้าพี่พี่พูดอะไรหนึ่งร้อย
ไหนอัญญาพูดอะไรลูก
พูดอะไรคะเนี่ย
อ่าเลยอ่ามามาขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะครับ
อัญญาพูดอะไร อันนี้เอามาเดี๋ยวมัน
มีคนเข้ามาแจกอั่งเปาเพียบเลยโอ้โหอันนี้ทองทองทองมังกร
ตรงมังกร
มังกรทอง
มังกรทอง
ได้ได้อันนี้ได้เยอะกว่าอันที่เป็นเนี่ยร้อยกว่าร้อยกว่า
โอ
ไอ้วานั่งลง
้
ไอ้วันนั่งลงนะคะ
ลูก
กระเป๋ามังกรนำโชค
อย่าหน้าทิ่มเลยค่ะ
กระเป๋ามังกรนำโชคค่ะ